อาหารจิตอัปเกรดสมองตอนที่50หยุดไล่คนที่เกลียดเราให้จนมุม จงทำในสิ่งที่ให้เขาเห็นดูจริง เพราะคนหลายๆคนนะคะ รู้ว่าเขาเกลียดก็ทำให้เขาเกลียดหนักเข้าไปอีก แล้วไอ้คนที่เกลียดหนักมันก็โกรธมากขึ้นมากขึ้นมันสะสมไว้มันก็เกลียดกลับมาอีกนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะ คุณพิสูจน์ตัวคุณเอง จากที่เขาเกลียดชังโดยที่ไม่มีเหตุผล ก็ทำให้เขาเห็นในข้อดีที่ถ้าเลิกเกลียดได้เมื่อไหร่เลิกกังวลได้เมื่อไหร่ความสุขและความสบายใจ มันจะมาหาเราแทนที่เลยค่ะ เขาเกลียดเขาอิษยา เรายิ่งต้องทำให้เขานะคะ โอ้โห เห็นว่าเรามีความสุขเราแพงเรากินอยู่สุขสบาย โดยที่ไม่กระทบกระเทือนใดๆ นี่แหละค่ะ เขาเรียกว่า <laughs> ทำให้เขาตบหน้าไปเลยประมาณว่าตบหน้าให้รู้สึกอายแทนเราเองนะคะ เช่นเดียวกัน เขาเกลียดชังเขาป้ายสีเราก็ทำให้เราเสียหายนะคะ แต่ถ้าเราทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับเขานะคะ คุณป้าก็เคยมีอดีตครั้งหนึ่งนะคะก็มีผู้ใหญ่นะคะ เขาไม่ชอบนิสัยคุณป้า เพราะว่าคุณป้าเป็นคนชัดเจนตรงไปตรงมา แล้วก็ไม่ได้ไปเบียดเบียนอะไร แต่ด้วยว่าเขาเป็นคนที่ทิฏฐิมีทิฏฐิมานะ ไม่ใช่ทิฏฐิมานะที่มีความพยายามนะคะ ทิฏฐิมานะในการที่พยายามที่จะ ทำลายไม่ให้ดูถูกเหยียดหยามให้เรากดให้เราต่ำลงกดให้เราดูแย่ลงเนี่ยด้วยการเอาเราไปซุบซิบนินทาหรือเอาไปประจานเอาไปบอกต่อคนอื่นนะคะว่าเรามีนิสัยอย่างงู้นอย่างนี้สุดท้ายกาลเวลาก็จะพิสูจน์ตัวคุณเองว่าสิ่งที่เขาพูดมาต่างนานานะคะไม่ว่าเขาจะพยายามทำให้เราดูแย่ไม่ว่าเขาจะทำพยายามให้เราดูน่ารังเกียจน่าไม่น่าคบหาแต่ถ้าเรามั่นคงในสิ่งที่เราเชื่อมั่นและเราไม่เคยทำในสิ่งที่เขากล่าวหารับประกันได้ค่ะกาลเวลาพิสูจน์ม้าจริงๆนะคะและวันนั้นนะคะจะมาหาคุณเมื่อ สิ่งที่หลายๆคนมองและมองด้วยพฤติกรรมและความประพฤติคนที่จะเดือดร้อนก็คืออีกคนที่ มันกล่าวหาและให้ร้ายเรานี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นเขากล่าวหามาเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปตื่นเต้นหรือไปเดือดร้อนหรือว่าไปโกรธไปเกลียดหรือว่าไปตอบโต้กลับกับคนกลุ่มนั้นเสียเวลาค่ะแทนที่เราจะเอาเวลาทั้งหมดทั้งมวลนะคะมาตั้งหน้าสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองนะคะด้วยการที่เอาพยายามด้วยวิถีทางที่เป็นถูกที่ถูกทางด้วยวิถีทางที่เป็นบวกนะคะคุณก็นอกจากชนะใจตัวเองได้แล้วนะคะก็ยังทำให้ไอ้คนที่มันเกลียดชังเรานะคะอิจฉาได้ด้วยนะคะแล้วมันก็จะทุรนทุรายดิ้นเป็นปลากระเดวกระเดวนะคะนี่แหละค่ะมีความสุขมากกว่ากันเยอะเลยนะคะ เขาร้อนแต่เราไม่ได้ร้อนไงคะเราใช้ชีวิตของเราอย่างสบายๆเห็นไหมคะนี่แหละค่ะคือสิ่งที่ เป็นข้อดี และก็มีบางคนนะคะเขาชอบพูดคำว่า เขาทำให้เราเดือดร้อนก็ทำให้เราเจ็บ เราอยู่นิ่งๆเฉยๆยอมให้เขาทำแล้วเราได้อะไรได้ความสงบไหมคะได้ความสุขใจภายในของเราเท่ากับว่าเราชนะใจและยิ่งเราให้อภัยเขาได้นะคะและสามารถทำให้เขานะคะมาเป็นพวกเราได้เช่นเดียวกับที่พระพุทธเจ้าเคยปราบมารนะคะองคุลิมานนั่นไงล่ะคะที่ว่าทำให้พระองค์ทำให้ตัวองคุลิมานเห็นพระในองค์ของพระพุทธเจ้า สามารถถอดจิตตัวเองที่เคยคิดอาฆาตฆ่าคนมานานับประการทำให้นะคะสามารถถือผ้าเหลืองครองบวชตามพระพุทธเจ้าได้เพราะว่าองคุลิมานมองเห็นแสงสว่างมองเห็นสิ่งที่มีความสุขมากกว่าสิ่งที่เขาไปนั่งทำทุก อย่างที่ไปฆ่าคนแล้วเขาก็เอาเก็บสะสมไว้เช่นเดียวกันค่ะกับคนที่พยายามชักจูงให้เราเกลียดชังคนอื่นโมโหคนอื่นนะคะถ้าคุณรู้จักอภัยรู้จักปล่อยวางและไฟเหล่านั้นมันจะมอดดับลงไปเองและคุณก็จะเป็นคนที่ค้นพบสันติสุขและนี่แหละค่ะยิ่งกว่าค้นพบระบบการปกครองใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ มันเกิดจากภายในที่คุณมีความสุขเหมือนบ้านที่มีแต่ความสุขใครอยู่ด้วยก็มีแต่ความสุขจริงไหมคะแล้วคนจะต้องการอะไรมากกว่าความสุขของชีวิตมากกว่าที่ตัวเองอยู่เย็นเป็นสุขกินอิ่มนอนหลับไม่ทะเลาะเบาะแว้งแล้วก็ไม่ต้องไปเดือดร้อนกับสิ่งที่เราไม่ได้เป็นผู้ก่อกรรมและเราก็ไม่ได้เป็นผู้ที่สานต่อนี่แหละค่ะเขาเรียกว่าหยุดไล่ความเกลียดให้จนมุมแล้วจงทำสิ่งที่ในสิ่งที่ให้เขาดูจริงๆว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องและจงทำสิ่งตรงกันข้ามสิ่งตรงกันข้ามนี้ก็คือความรักและเมตตาเข้าใจยังคะถ้าเข้าใจแล้วไปปฏิบัตินะจ๊ะคุณจะได้ค้นพบความสุขไม่อึดอัดใจไม่ทุกข์ใจไม่กังวลใจและก็ไม่ต้องกลัวใครมาทำลายให้คุณนะคะ จริงแล้วแท้ไม่มีอะไรมากเลยค่ะนี่คือสัจธรรมของจริงนะคะมีเมตตาและกรุณาให้กันและกันเยอะๆค่ะและคุณจะสบายใจที่สุดเลยค่ะสวัสดีนะคะโค้ชป้านก Master Energy และก็รายการป้านกทอล์คคุยกับป้านกปันสุขนะคะพร้อมมาให้ความรู้และสนับสนุนคนดีให้มีสันติภาพต่อไปจ้าสวัสดีของจริงเลยครับ <laughs>